อะไรคะ
เอามาเล่นทรายอยู่
อ้าวขาไปไหนคะลูก
อ๋อ มันอยู่ในใต้ดินเนี่ย
อ้าว แม่นึกว่าไอตัวสีม่วงนี้คือ คือขา ใช่ไหม
ไม่มัน
อ้าวไม่ใช่ขาเหรอคะ
แค่ปักเฉย
สนุกไหมคะลูก
สนุกมาก วันนี้หนูจะนอนทะเลหนึ่งวัน
นอนจะนอนทะเลเหรอ นอนตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่
นอนตรงนี้แหละดีแล้วเนี่ย นอนใกล้ทะเลเลย
ไม่
ฮะ
วันนี้จะนอนโรงแรม
หนูก็สร้างบ้านตรงนี้เลยโอเคไหม
ไม่
เนี่ยจะได้นอนตรงนี้เลย
ไม่
สนุกไหมคะ
มาก
สนุกมากฝนปรอยๆแล้วก็ยังไม่กลับนะคะ ทุกคนเนี่ยก็บรรยากาศที่ทะเลลมเย็นเย็นบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
อุ้ยหอยเล็ก หอยเล็ก
หอยเล็ก ตรงนั้นที่นั่งของเรานะคะ ทุกคน ที่นั่งของเรานะคะ ทุกคนก็ไปกันหมดแล้วนะคะ เหลือแค่สองโต๊ะนะคะ ตรงนี้ค่ะหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะแล้วก็โน่นฝั่งโน้นอีกหนึ่งโต๊ะบังต้นไม้อยู่นะคะ ตรงนั้นก็กลับกันหมดแล้วค่ะ ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะคะ ทุกคนยังมีคนเล่นอยู่คนสองคนนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ไม่ร้อนเลยค่ะ ทุกคนแต่ลมแรงนะคะ น้องจันเจ้าก็เล่นสนุกใหญ่เลยค่ะ มาเล่นกับน้องจันเจ้ากันนะคะ